มารีเบอร์เนอร์ ลูกครึ่งไทยเยอรมัน ดีกรีลูกท่านทูต
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นอกจากจะเป็นสาวที่สวยและมากความสามารถนะคะ หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเธอคนนี้คือทูตวัฒนธรรมของเยอรมันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปทำความรู้จักกับมารีเบอร์เนอร์ให้มากขึ้นกันค่ะ มารีเบอร์เนอร์นะคะ ชื่อเล่นมารีเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2535 เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันค่ะ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพหลักสูตรนานาชาติ คุณพ่อของมารีนะคะ เป็นทูตวัฒนธรรมของเยอรมันค่ะ ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็เลยอยู่หลากหลายประเทศ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเกษียณเมื่อตอนเขาเนี่ยอายุ 10 ขวบ ทางครอบครัวก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยอย่างถาวรค่ะ โดยมารีนะคะเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 17 ผ่านการชักชวนของโมเดลลิ่งให้เข้าสู่วงการบันเทิง มีผลงานต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เรียกได้ว่าครบทุกผลงานวงการบันเทิงเลยค่ะ เห็นหน้าสวยตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้นะคะ มารีเบอร์เนอร์เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการแข่งรถอีกด้วย ปัจจุบันนะคะมารีเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงและประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ โดยมีสตูดิโอต่อขนตาที่โรงเรียนคอร์สต่อขนตาด้วยตัวเอง เพื่อให้เข้าใจธุรกิจของตัวเองมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset